ปกติเนี่ยผมจะปลอมตัวเป็น NPC ผู้หญิง ผู้หญิงที่อะไรผู้ชาย เออ แต่เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ผมจะปลอมตัวเป็น NPC ผู้หญิงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตำรวจเขาเนี่ยยังจะรู้หรือเปล่า เดี๋ยวมึงจะเป็นคนอันนี้ใช่ป่ะ คนขายบาร์บีคิวใช่ป่ะ
คนขาย มึงเป็นคนเออมึงขายเสร็จแล้วมึงกดอีโมอันนี้เลยนะกูจะไปยืน
โอเค โอเค เดี๋ยวกูจะเป็นแบบไม่เดินดีกว่าเออเนี่ยร้านนี้เลยเออร้านร้านเนี่ย
นี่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 ร้านร้านอยู่นี่ร้านอยู่นี่ลงลงเลยลงเลยลงลงลง
แล้วเดี๋ยวกูเนี่ยจะเป็นแบบว่า เล่นโทรศัพท์เว้ย ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ย เอาไม่ใช่อันนี้ดิ
ใส่ใส่เสื้อผ้าก่อน
อันไหนว่าปาร์ตี้ เนี่ย มึงว่าเนียนปะเนี่ย
เออ ไหนมายืนอยู่ข้างๆดิ
ให้กูยืน เอ้ย กูยืนอยู่หน้าร้านตรงนี้ได้
มึงมา
ใช่ไหม
มานั่งเออมานั่งตรงนี้ก็ได้นะ
อย่างเงี้ยแล้วก็เอาก็เฮียละ
นั่งเก้าอี้ข้างหลังกูเนี่ยไม่งั้นก็นั่ง
แป๊บนึง
เนี่ยมึงเห็นฝั่งนู้นน่ะน่ะ
เอาความชิบหายคือขวดเบียร์นี่แหละไอสัตว์เอ้ย
เดี๋ยวกูซ้อมมัน
คือกูจะถือโทรศัพท์ เออไอ้เหี้ย แต่แม่งขวดเบียร์ตกเต็มเลย ชิบหายละนี่ เออ
เออ
หรือว่ากูจะยืนยังไงดีวะ
พอ มึงเห็นเก้าอี้เนี่ยฝั่งนู้นไหมน่ะปกติ NPC มันจะนั่งนู่นไง
เออว่ะ งั้นกูเป็น NPC นั่ง อาจจะได้เว้ย
นั่งแล้วเออ
โอเคป่ะ
นั่งดูกูขายไง
เออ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 
เนี่ยมึงก็เดินเนี่ยมึงก็ขายเลยเนี่ยมึงเห็นไหม เอ็น พีซี
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าพึ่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 ง
มันชอบสูบบุหรี่
เดี๋ยวกูเทสก่อนดิเหี้ย
มันสูบบุหรี่เดินเนี่ยมึงเห็นไหม
เอาแบบนั่ง เอาแบบนั่งเฉยๆเหรอ
เออ
แต่การแต่งตัวมันเหมือนมันเหมือนคนแต่งอะ
นั่งทำอะไรก็ได้ มึงยืนดูดบุหรี่ตรงข้างนี่ดิเนี่ยที่มันมีที่เขี่ยบุหรี่เนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เป็นเป็นสาวแบบแบดบอยสาวแบบแบดเกิล
เอาเอาท่านั่งไงดีวะ โอ้เหี้ย
โอ้โหเฮีย
แป๊บนึงไอ้เหี้ยโหว่าตำรวจมาเร็วนี่กูไม่ทันนะเนี่ย
เออมัวมัวทำอย่างนี้ไม่ได้
มันไม่ มันเดินได้นิดเดียวไง
ต้องทำอย่างอื่นละ
มันเดินไม่เยอะอะ แป๊บนึง
มึงต้องทำอย่างอื่นละ
โหเหี้ยไม่ทันว่ะ โอ้ก็เหี้ยแล้วท่าท่านั่ง อย่างนี้ไหม
เออได้อยู่
ได้ไหม
เออขายที่ขายดิมึงต้องปิดกระเป๋าทรงเอด้วยนะเว้ย
เออไอ้เหี้ย ปัญหาคือต้องปิดกระเป๋าทรงเอแหละ
เดี๋ยว
เอาเลยนะเอาเลยเอาเลยแล้วกัน
มึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเออเออเออ
มึงมึงเตรียมพ็อปมึงยังอ่ะ บาร์บีคิวมึงอ่ะ
เออเออกูเตรียมแป๊บได้ละเอาเลย
โอเค กูขายละ โอเค ขายไม่ติด reject กูเอากระเป๋าออกละ
เออสวย กูขายอยู่กูขายอยู่
<laughs> บาร์บีคิว
<laughs> มึงจะมาไหมวะ
ไม่รู้แต่กูเซตไว้ก่อนเลย มันมันใช้เวลาในการเซต ช้านิดหน่อยแต่ถ้าแบบไม่ทันจริงๆกูก็เดินเอาก็ได้
เออมึงก็เดินเดินเนียนๆอะ
มึงอย่าเพิ่งขายอย่าเพิ่งขายอย่าเพิ่งขาย ถ้าเดี๋ยวมึงขายติดคนนึงเนี่ยเดี๋ยวเสียดายให้มัน reject เออเนี่ย กูได้ยินเสียงมันมาว่ะ ใช่ปะ
เออ มามามา
เอาไอ้เหี้ย
มานะมานะ
มาโอเค
โอ้มา มาช้าอยู่นะตำรวจอ่ะ
เอาเหี้ยมันถ่ายรูปมาทางกูอะ เอ บี ซี อะ
มึงเจอแน่ <laughs> ตัวมันแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยมึงไปข้างบนว่ะ
ท็อปมันไปข้างบนว่ะ
เชียร์โลกูจอดข้างบนด้วย
ใช่เหรอ
เออ
อ๋อข้างหลังเนี้ยนะ
เฮ้ยเจริญละมีคนมาดีกีตาร์
เฮ้ยมันมาท็อป
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตำรวจใครวะเนี่ย
ใครไม่รู้
<laughs> คิดว่าไงวะคิดว่าไงวะ <laughs> ไอ้ กูบอกเลยอันเนี้ยเนียนกูเป็นผู้หญิงอะแล้วมึงมึงดูมึงดิมึงแม่งคนขายอะ
มึนเนียนอะ เออช่วยซื้อหน่อยครับพี่ชาย
จริงๆอะมึงควรเป็นคนขายเว้ยของกูเนี่ยแม่งใช้เวลานาน
เออไม่ซื้อว่ะ
ในการที่แบบกูจะนั่งอะ
เห็นแล้วมาแล้วเปล่า
ไม่รู้ว่าเสียงมันวนข้างนอกนู่นอะไม่รู้ว่ามันไล่ใครอยู่หรือเปล่าหรือว่า ทำอะไร
มันขึ้นมาข้างบนอีกแล้วเนี่ย เนี่ยมันชอบมาข้างบนเป็นไรวะ
โห ไอ้เอ้ยหรือว่าเราเราย้ายไปข้างบนไหม
เออไม่ต้องไม่ต้องมันก็ลงมาอยู่ดีอะ
เฮ้ย มันวนมาที่เดิมเหมือนเดิมเลย
เอาดิเอาดิ
คราวนี้
เออดิมันจะรู้เรื่องไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเติ้ลมันชนกูแน่เลย
เออ ใช่เหรอ
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> ท็อปร้านมึงพังอะ
อุ้ย อุ้ย มึงดู อุ้ยใจกูหายซะ มันถล่มลานกู
ร้านแม่งพัง แล้วมึงก็ยืนปิ้ง
แล้วกูต้องทำไงเนี่ย
มึงยืนปิ้งไปก่อน
วิ่งแล้ววะเนี่ย
ไอ้เหี้ยระยะประชิดเลย
โอ้ยดีนะไม่ชนกูไอ้สัส
ไม่ได้ไอ้ท็อปตรงนี้ไม่ได้แล้ว เราเราย้ายไปข้างบนไหมไอ้ร้านข้างบนอ่ะ
ร้านกูพังแล้วเออเออร้าน โอ้โหร้านกูมีลูกค้าว่ะ
เอ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยมามาท็อปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเหรอ
เออ
ร้านกูมีลูกค้าด้วยเนียนๆเลย
กูว่าเนียนอันเนี้ยแต่ถ้ามันสังเกตก็นั่นแหละที่กูที่เราว่า ถ้ามันสังเกตยังไงก็จำได้
เออ มาไหม
กูว่ามันอาจจะพุ่งชนมึงก็ได้แล้วเนี่ย
ร้านกูมีลูกค้ายืนรอด้วยเนียนๆเลยเออ
มาละมาละ
นี่มาแล้วมาแล้ว
<laughs> ท็อป
เออ
มันไม่คิดจะลงจากรถเลยเหรอวะ
มันไม่ เออ มันหายมันหาย
ไอ้ท็อปตั้งลำมาชนมึงไปเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมันชนเลย
ร้านกูมีลูกค้ากูเนียน ไม่ชนไม่ชน
เฮ้ยมันไม่ชนว่ะเฮ้ย
เออมันไม่ชน เอ็น พีซี
เออขนาดเอ
เลยว่ะเอ้ยมันคนดีด้วยว่ะ
บี ซี ตัวข้างหน้ามันยังไม่ชนเลยมันหลบด้วย
กูขายให้ลูกค้ากูก่อนหน้าร้านเลยเนี่ยกูขายให้คนหน้าร้านก่อนกันเลยเลย
เออเออ เอามึงกดขายเหรอตอนเนี้ย
เออ
เฮ้ยมันมันมันไปเช็คข้างล่างที่เราอยู่เมื่อกี้ท็อป
เนี่ยกูกดขายอยู่เลยเนี่ยกูโดนเรียกตำรวจแล้วเนี่ยอ่ะอ๋อโคตรเนียนอ่ะ
<laughs> เออ กูว่าอันเนี้ยเนียนกูว่าอันเนี้ยเนียน
อันเนี้ยอ๋อ โอ้โหอันนี้ถ่ายรูปกูแล้วด้วยกูโดนแน่
<laughs> ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเชื่อกู มาแล้วท็อป
มาแล้วมาแล้ว
ปิ้งยัง
อีกแล้วอีกแล้วก็คือเพิ่งมันเพิ่งลงไปกูขายอีกแล้วอ่ะ มันชนกู
เอ้ยคราวนี้มันชนว่ะคราวนี้มันชนว่ะ
เฮ้ยเออเออเออ
เฮ้ยมันชนทุกตัวเลย
เออไล่ชนหมดเลยมันไล่ชนหมดแล้ว
กูว่าคราวนี้ร้านมึงมึงพังอ่ะ
ชิบหายละ ร้านกูสินะร้านกูสินะ
กูว่าใช่ไหมท็อปมันเลงมาวะเนี่ย
มันเล็งแล้วนะ มันเล็งแล้ว
มันเลงมาวะน่ะ
มันเล็งมันเล็ง มันเล็ง มันเล็งว่ะเออเออมันเล็งว่ะเออมันลังเลมันลังเลมันลังเล
เอาแล้วล่ะท็อป
เอาแล้วล่ะ
ไอ้ท็อป
นะ
มึงรู้ป่ะว่าเนี่ยใครนะนะเนี่ย
นะ ชิบหายละกูชิบหายละ
<laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตื่นตระหนก ครับ
ชิบหายละ
เอ้ยยิงตัวนั้นยิงตัวนั้น น้านะเนี่ย ทำอะไรอะน้าทำอะไรอะ
เอ้ยไม่ใช่แล้วกูว่าตำรวจคนนี้มันไม่ใช่แล้ว
กูว่ากูว่า ใช่เหรอ ทำอะไรอะ
ใช่เปล่า ใช่เปล่า
ตำรวจสองคนแล้วอีกคนอยู่ไหนวะ
<laughs> ทำอะไรอยู่ในรถอะ
ตำรวจตำรวจทำอะไรในรถอ่ะ เอ้า เอ้า
อะไรวะ
อะไรวะท็อป
<laughs>
ได้ยิง NPC ตัวเมื่อกี้
เออยิงยิงไอ้ลูกค้ากูด้วยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ใช่เปล่าวะ มาไหมวะ
มาดิเหี้ยปิดวอมาด้วยรอบเนี่ย
มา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 
โอ้
รอบนี้ปิดบอกว่าโอ้ยไล่ชนหมดเลย
โห อะไรวะน่ะ
โอ้ยรอบนี้มาโหดมาก
<laughs> หงุดหงิดแล้วไงหงุดหงิดหาไม่เจอสักที
<laughs> ไอ้พวกเฮียนี่อยู่ไหนน่าจะแบบพูดในใจ เฮ้ยไปซุ่มรอว่ะรอบเนี้ยไปซุ่มรอข้างในว่ะ
<laughs> เราเราไม่ต้องทำอะไรเราเรารอ
<laughs> นิ่งนะนิ่งนะ
แอบแอบเหรอแอบมองเราเหรอ
เออแอบมองอยู่
เราก็เราก็นิ่งกว่า
เขาซัดร้านกูแน่เลยเติ้ล
ไปไปข้างหลังไปข้างหลัง
เฮ้ยอ๋อ เลี้ยวหาวะเลี้ยวหา
ไอ้ท็อปมึงเชื่อไหมถ้ามึงขายตอนเนี้ยมึงโดนชาร์จแน่
ว่า จับเลยดิรออะไรล่ะ
มึงลองปะล่ะ
มันอยู่ไหน เอ บี ซี อ่ะ
เราเดินวนเข้าไปไหมไอ้ท็อป
เออไปดิ
ไปไหม
เออมาดิมึงเดินมาพร้อมกูเลย
เอาดิ
มึงอย่าทิ้งกูแบบตอนนั้นไม่ได้
เดินให้เป็นเส้นตรงนะเว้ย
เออ
กูว่าของมึงแม่งไม่เนียนเว้ยของกูไอ้ท็อป
ชิบหายแล้วกูเดินกลับแล้วกูเดินกลับละกูเดินกลับละ
ตำรวจออกมาแล้วท็อป ท็อป กู
กูเดินกลับละ
กูกลับไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย โอ้
อุ้ยเกือบโดนกู อุ้ย ดีนะกูไม่ได้เดินไปร้านเลยสัตว์ไม่งั้นกูตาย ร้านกระจุยอีกแล้ว ทำลายร้านกูไปสองร้านแล้วเต้นอยู่ไม่ได้แล้วกู
ไอ้ท็อปเดี๋ยวกูจะทำอะไรให้ดู
เออ
กูจะวิ่งลงน้ำเลยครับเนี่ย
กระโดดลงน้ำเลยเหรอ
เออ
เอาดิเดี๋ยวกูโดดลงด้วย
มึงวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย จะรอมาใกล้ๆไหมหรือว่าเราจะโดดไปเลย
รอมาใกล้ๆรอมาใกล้ๆเนี่ยกระโดดกระโดดล่อกระโดดล่ออย่างเงี้ยโดดล่ออะไรเงี้ย
โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
<laughs> มาแล้ว เย้
เตรียมพร้อมครับ
เออมึงโดดให้ไวนะเว้ยโดดทันๆนะโดดทันๆนะมาแล้วมาแล้วเต้น
พร้อมยัง โดดดิเฮียรออะไรล่ะครับ
ไปแล้วไปแล้ว
โดดดิ วายไป
ว่ายน้ำหนี
มาไหมตำรวจโดนมาไหม
เออเออมองมองข้างบนมองข้างบนมันเจอกันไม่ได้แล้ว
ตำรวจยังวนข้างบนอยู่เลยอะ
กลับมากลับมาทำไมตำรวจ
อะไรวะเนี่ย
<coughs> สงสัยจะโดดตามมามั้งเนี่ย หรือว่าหาที่พุ่งเฮ้ยบีบแต่ว่ะ
เออ
หรือว่าเมื่อกี้ไม่เห็นเราวะ
ตอนไหนตอนโดดเหรอ
เออ
เห็นดิยังไงก็เห็น
แล้วเขาไปไหนนะ
หาไม่เจอไง